ใช่แล้วค่ะภาคเหนือตอนล่างกันไปแล้วนะคะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่จังหวัดลำปางกันต่อเลยนะคะทางด้านของกฟผ.ค่ะก็ร่วมสู้ภัยโควิดนะคะมอบอุปกรณ์และเวชภัณฑ์สนับสนุนให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดลำปางเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันค่ะ
ค่ะ
ทางด้านของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะหรือว่ากฟผ.ค่ะและบริษัทในกลุ่มของกฟผ.นะคะก็ขอเป็นส่วนหนึ่งค่ะในการร่วมแรงร่วมใจสู้ภัยโควิด -19 นะคะโดยมีการจัดส่งตัวแทนเจ้าหน้าที่ออกเดินสายอย่างต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ชมคะมอบเงินและอุปกรณ์สำหรับใช้ในโรงพยาบาลและก็สถานพยาบาลในพื้นที่จังหวัดลำปางค่ะเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขการดูแลคัดกรองและก็รักษาผู้ป่วยโควิด -19 ค่ะ
ค่ะนะคะถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็การช่วยดูแลด้วยนะคะสำหรับกลุ่มบุคคลที่มีความเสี่ยงมากที่สุดตรงนี้นะคะเนื่องจากว่ามีการสัมผัสใกล้ชิดนะคะในการดูแลตรวจรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อซึ่งทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ค่ะเขาก็ตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลสุขภาพของบุคคลกลุ่มตรงนี้
ใช่ค่ะ
นะคะก็ต้องปฏิบัติหน้าที่แล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักก็เลยบูรณาการร่วมกันค่ะทั้งบริษัททางกฟผ.เองแล้วก็บริษัทเอกชนเองนะคะเขาก็ร่วมระดมงบประมาณเลย
ใช่ค่ะ
เพิ่มเติมมานะคะจำนวนกว่า 81 ล้านบาทนะคะจัดหาอุปกรณ์เวชภัณฑ์ค่ะแล้วก็ทั้งหน้ากากอนามัยสเปรย์แอลกอฮอล์เจลล้างมือแล้วก็แท่นที่เหยียบกดเจลก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะคะแบ่งจัดสรรมอบบริจาคให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศครอบคลุมทั่วประเทศนะคะ77 จังหวัดเลยนะคะแล้วก็ให้สถานพยาบาลนำงบประมาณอุปกรณ์ดังกล่าวนี้ไปใช้ในภารกิจเร่งด่วนตรงนี้ค่ะเพื่อช่วยเหลือแล้วก็เยียวยานะคะเขาระดมเงินทุนเนี่ยได้กว่า 1,800 ล้าน1,800,000 บาทขออภัย1,800,000 บาทพร้อมอุปภัณฑ์เครื่องอุปโภคบริโภคนะคะเวชภัณฑ์ที่สำคัญของโรงพยาบาลที่จะได้ใช้งานกันด้วยนะคะ
ใช่นะคะนอกจากนี้ยังไม่พอนะคะคุณผู้ชมค่ะทางด้านของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะยังมีการมอบตู้เก็บสิ่งส่งตรวจแรงดันลบนะคะอีกจำนวน4ตู้ให้กับโรงพยาบาลลำปางโรงพยาบาลแม่เมาะโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีแล้วก็เรือนจำกลางลำปางนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานที่ได้รับการปฏิบัติภารกิจของบุคลากรทางการแพทย์และเป็นการลดความเสี่ยงนะคะของบุคลากรและผู้ป่วยโควิด -19 อีกด้วยค่ะแหมเข้ากระแสมากๆไปช่วยในเรือนจำนะคะเพราะว่าตอนนี้กลุ่มคลัสเตอร์การระบาดของโควิด
โอ้ ค่ะ
-19 ในเรือนจำทุกพื้นที่ตั้งแต่เชียงใหม่เลยนะคะถึงกรุงเทพมหานครตอนนี้คือน่าเป็นห่วงมาก
ใช่แล้วนะคะให้กำลังใจกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะการ์ดอย่าตกถึงแม้คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะคุณก็ยังต้องมีวิธีการป้องกันในพื้นฐานเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัย
ใช่ค่ะ
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เว้นระยะห่างแบบนี้งดการเข้าไปสัมผัสผู้ที่อยู่ใกล้ในชุมชนถ้าเกิดมีคนจำนวนมากเนี่ยนะคะต้องงดเข้าไป
ใช่และอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องเพิ่มเติมในช่วงนี้นั่นก็คือท่านต้องเข้ารับวัคซีนด้วยนะคะวันนี้ค่ะเรามีเสียงสัมภาษณ์นะคะความรู้สึกจากประชาชนที่เขาไปรับวัคซีนแล้วเขามีความรู้สึกอย่างไรบ้างและเขามีความรักความห่วงใยจะส่งผ่านให้คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
นะ ใช่
การเตรียมตัวก่อนมาฉีดวัคซีนก็คือพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ อันนี้สำคัญมากในคืนก่อนมาฉีดวัคซีนค่ะ แล้วก็ตื่นมาตอนเช้าทานน้ำเยอะๆนิดนึง อาจจะประมาณสัก1 ลิตรก่อนที่จะมาฉีดอะค่ะ แล้วก็วันนั้นทั้งวันพยายามทานน้ำให้ได้สัก3 ลิตรอะค่ะ
กลัวไหมคะก่อนที่จะฉีด
กลัวไหม ปกติหมอเป็นคนกลัวเข็มอยู่แล้ว ก็จะมีบ้างค่ะ แต่เราก็คิดว่าการฉีดวัคซีนมีประโยชน์มากกว่า หลังจากที่เรา คิดมาแล้วเราก็เตรียมตัวมาอย่างดี แล้วก็เตรียมใจมานิดนึงค่ะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ เพราะว่าก่อนมาฉีดจะมีการวัด อุณหภูมิร่างกาย วัดความดัน อยู่แล้วค่ะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลทั้งก่อนฉีดและหลังฉีดอะค่ะ เพื่อสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยค่ะ
คุณหมออยากบอกอะไรกับคนที่เขารู้สึกว่าเขากลัวไม่กล้ามาฉีดตรงนี้ค่ะ ว่าวัคซีนเนี่ยปลอดภัยคุณหมออยากบอก
ค่ะ คือจะบอกว่าหลังจากฉีดวัคซีนไปมีอาการอย่างเดียวแค่ง่วงนอนค่ะ การปวดแขนเนี่ย ถ้าใครเคยฉีดไข้หวัดใหญ่ตัวนี้ปวดน้อยกว่ามาก อาการไข้ก็น้อยกว่าค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมั่นใจว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยปลอดภัยและเรามีการดูแลอย่างดีค่ะ อยากให้มาฉีดกันมากๆค่ะ จากสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ ในเรื่องโควิดนะคะ ถ้าเราทุกคนจะปลอดภัย ทุกคนจะช่วยกันต้องช่วยกันมาฉีดวัคซีนค่ะ วัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่เราสามารถฉีดได้เร็วที่สุดค่ะ
ตอนนี้ได้รับการฉีดวัคซีนโควิดป้องกันโควิดครบ 2 เข็มแล้วนะคะ เอกสารฉบับนี้เป็นเอกสารบันทึกข้อมูลการรับวัคซีนโควิดนะคะ 2 เข็มหลังการฉีด 2 เข็มแล้วเนี่ยผลข้างเคียงไม่เกิดผลข้างเคียงตามที่เราเห็นในข่าวนะคะก็คือสบายดีมีปวดบวมแดงร้อนได้ตามปกติของการฉีดวัคซีนนะคะแล้วก็ อันนี้เป็น ใบ certificate ใบรับรองว่าได้รับการฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วนะคะนะแล้วก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะประชาชนทุกคนนะคะเข้ารับการฉีดวัคซีนนะคะซึ่ง หลังการฉีดแล้วไม่ได้มีผลข้างเคียงตามที่เราได้รับชมในข่าวนะคะอันนี้คือประสบการณ์จริงนะคะขอเชิญชวนให้รีบมาฉีดกันนะคะวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่เราได้ฉีดเร็วที่สุดนะคะก็ ขอเชิญชวนให้รีบมาฉีดกันทุกคนนะคะ
ทางโรงพยาบาลได้จัดให้ไปดูแลผู้ป่วยโควิดที่โรงพยาบาลสนามค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาฉีดวัคซีนค่ะ หลังจากที่ฉีดไปแล้วนะคะ ก็เขาจะให้ observe อยู่ที่โรงพยาบาล 30 นาทีค่ะ ก็ระหว่างหลังฉีดเนี่ย ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะของสำหรับของตัวพยาบาลเองนะคะ อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชน มาฉีดวัคซีนป้องกันโควิดกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าการป้องกันดีกว่าการรักษาค่ะ ก็ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นมันอาจจะ น้อยแล้วก็การรับวัคซีนเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าค่ะ
เชิญชวนอยากให้ฉีดแล้วมันป้องกันได้หลายหลายรูปแบบนะ ถ้าเคย ติดก็ มันจะเบานะ มีเชื้อก็จะอาการจะไม่มาก จะไม่คุ้มมากก็เข้า ยังหายนะครับถ้าไม่ฉีดเลยนี่ จะเป็นมาก ประชาชนทั้งหลายที่ มั่นใจในวัคซีนที่รัฐบาลให้มานะครับเนี่ยผมก็ฉีดนำร่องก่อนไม่เป็นไร นะครับมั่นใจอยู่แล้ว นะครับ ถ้าไม่ดีเขาไม่ นำมาแล้วครับ